แม่ตอนนี้ก็ให้เก้าหาแล้วแม่เห็นนำกันเนาะ
ป้า
มาเลขมักก็เก้าหา
ด
เก้าหา
อีก อ๋อ
คือแน่นอนแท้
เพิ่น เพิ่นถามว่าอั่นหลังจากหมู่เจ้าเมื่อค่อยมานอนต้มข้าวต้มได้บาด
อืม
ฮะ
ต้มข้าวโข
เอามาข่อยเมื่อแล้วมาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ เจ้าบ่นอนซั่นบ่
มาฮอดแล้ว
มันนะยามแรงนะแม่
อืม
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
จ้ะ
เพิ่นนดว่าอั่นเอาเหล็กให้เขาละบ่เพิ่นว่า
เจต่างกับเบาแกนมาหวดแล้ว
อืม
เอาให้แล้วข่อยว่าเอาให้ตัวใดข่อยว่าอันเพิ่นถามมันยาตาม
ค่ะ ค่ะ
ข่อยว่าเอาไข่อันเก่าหา
อืม
เพิ่นว่าไปเบิ่งในเองเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
หาสองเพิ่นว่า
อื
เนี่ย
หือ
มได้เองบ่หา
อยู่ไสข่อยว่า ลงไปเบิ่งก่อน <laughs> แม่นเหล็กสามโตวเลยอยากไปเบิ่ง
ชัดบ่
เก้าห้าสอง
โอ
อืม้
ของนี่
ถือถือมาตั้งแต่จังหวัดงวดเลยนะแม่
ตั้งน้ำเนี่ย
ฮะ
ตั้งให้น้อง
ถือถือมาตั้งแต่งวดหกหนึ่ง
บ่ได้
หกหนึ่งไล่มาเลยบัด
ตั้งไงนะ
หกหนึ่งมา
อืมจะตั้งลงนี่มันใส่นี่
หก
สองอะไรอีกนะ
มากะ มันก็ออกอันหกโอ้อันสี่หา
หกหนึ่งสี่ห้า
มาทางนี้นะพอ
แล้วก็สามเจ็ด
ห้าสามสามเจ็ด
แล้วก็สองสอง
แล้วก็สองสองแล้วก็มาล่าสุด
เก้าห้า
เก้าห้านะครับโอ้
เก้าห้านี่สมอง
นับนับขากล้องพี่
อืมเก้าหาเด้อพี่น้อง
ตัวหนังสือเอาที่ก็ได้
อันนี้ฟังด้วยเราเอา
อืม อืม
บ่บานขโมย บานขโมยมันถือหลายเราถามเราว่า
เขามาหาเจ้าอยู่บ่ยาย
อืม
โอ้ย
มันขโมยนะ
เขาบอกเคเลย
อืม
บ้านอันยายนั่นนะที่เฮาไปอันถ่ายคลิปนะ
อืม
บาน
ยาย
มันครับ
เขาใหญ่แบะ
ใกล้ๆเฮือนเฮาน่ะเขาเย็บใบเขาย่าหยังหั่นล่ะเนาะแม่บ้านขโมยเพิ่นบ่จักหั้นนะก็เลยบอกว่าติดบ้านเฮาบ้านบ้าน
อืม
โอ้
เฮาหั่นล่ะ
โอ้บานขโมย
จ้า
บานน้องสาวเรา
อืม
จ้า
เพราะว่าน้องสาวเราไปเอาผัว
ไล่สดบอก FC ก่อนเนาะ
ไปเอาผัวอยู่หัน
อืม
ยายยงพันแม่นเลยบงวดนี้พี่น้อง
น้ำมันเอาไปให้มันแน่น้ำนะ
เข้าบนล่างเลยนะยาย
จ้าอุ้ยนัดเพิ่นไหนแมน
ป้าด
หาสองสันได้บนได้ล่างเนาะเจตังเนาะ
อืม
งวดปีใหม่บ่ครับแม่
ฮะ บ่ยัง
ยังอันนั้น
บอกเขามาหัน
ยัง
เราเว้า
อ๋อครับ
อันงวดว่างหัน
วัดว่างหันนั่น
อ๋อ ครับ
ว่าเฮาบ่มา
แม่เฮ็ดจังไดพี่น้องเพิ่นอยากซอยค่าขนมข้าวต้มบ่ให้เบอร์โทรเพิ่นบ่มีเลขหมายเลขบัญชีบ่ถ้าบ่มีเบอร์โทรนั่น
เพิ่นว่าต้อง คุยกับเจ้าโดยตรงเด้
เออหาเพิ่น
เอาเอาบ่
มันบ่มีนะ
เอาเบอร์ให้บ่หนูโทรมา ไม่สามารถติดต่อได้หนูหาเบอร์เจ้าอันเก่าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่หนูเลยว่าโอ๊ยจักสิโทรหาผู้ใดบ่เห็นเบอร์
เออ เอาพี่น้อง หาได้โชคได้ลาภกับแม่ยงเนาะ
แล้ว FC เพิ่นได้เจ้าก็บอกเขาไป
เก้าหามาหั่นน่ะ
เขาสิได้
พังบัตรน้องโดน
อืม
อืม
เขาก็เอามาให้ด้วยตรงเลย
นั่น
อืมเนี่ยเพิ่นอยู่ทางไกลเด้อแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศอยู่ตรงเทพเพิ่นมาหาแม่บ่ได้แล้ว
คือหมูเจ้านี่ เขากับ ก็มาบ่ได้แล้วกันบ่
แม่เพิ่นโอนมาให้เพิ่นโอนมาให้เลย
ให้เขาโอนให้คุยน้ำเจ้าเลยแหล้วเนาะ
อืม
บ่บ่ต้องมาผ่านซุมหนู ให้ให้ผ่านโดยตรงไปเลยก็รับ
ให้ผ่านโดยตรงของแม่ยงเลย
แมนเพราะว่าซุมหนูซุมหนูบ่รับเอาเด้
แม่นี่ดอกว่า
แม่นซุมหนูทายซื่อๆแต่ว่าคันว่าแม่อั่นอยากแบ่งให้เนาะอยากให้แบ่งตัวเลขให้เพิ่นก็ฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้
อ่าแบ่งปันแนวทาง
แบ่งแนวทางให้ก็เอาเบอร์โทรไว้เพื่อเพิ่นหมานเพิ่นก็คุยกับแม่โดยตรงสิไหมคะ
บัญชีก็อยู่เฮือนหมดแล้วบัญชีอะไรกัน
เอาแต่เบอร์พ่อเอาแต่เบอร์พ่อ
อืม อืม
เบอร์ก็จักตัวได้ข่อยลืมเลย
แน่
อืม
ใช่ล่ะอยู่กกเสา ฮะเจ้าเขียนไว้กกเสาบ่แม่นบ่
แล้วเขาได้มีแต่เบอร์เจ้าอยู่นี่
ฮะ
มันบ่ได้เบอร์เจ้าแล้วนะ
แต่ว่าของเบอร์ตายมีอยู่บ่แม่
เออก็มีของเบอร์ตายหาหมูได้หันอืม
เอาเบอร์ลูกสาวเนาะ หนูหาบ่เห็น
แม่ยงงวดนี้ฝันนะบอกครับ
บ่ทันได้พัน
บ่ทันได้ผัน
เอาเลขมักของคุณแม่ยง
เอาเลขมักคือเก่านั่นแหละ
เก้าห้าห้าเก้าเขาต้องตรงๆนะครับ เอาโต้ได้แม่ยง
เลขมักตัวใดครับงวดนี้เลขมักตัวใดแม่
มันบ่มักปานใด
FC กดไลค์กดแชร์ให้แล้วพี่น้องนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาพี่น้องอาจจะบ่ได้เบิ่งโอ้ยเจ๊ตังซ่องเจ๊ตังสิลงบ่ทันเบิด
เนาะ
บอกไว้ไว้หลานสิตื่นก่อนแน่
ตอนสุดท้ายบ่ได้ลงแต่ว่าทีมงานเพิ่นลงอยู่นะคะพี่น้อง
หลานที่ตื่น
คือได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ค่ะ
แม่น
งวดที่แล้วได้บนล่าง บนล่างเนี่ยคือ จะบอกเก้าหาเนาะ
ยามาบอกอีกบัดในเองก็ได้ไปเบิ่งละติดขันเจอเจออยู่
ค่ะ แล้วยามาบอกย้ำอีก
ย้ำอีกว่าถาม
ยาบอกว่าจังไหน
ถามว่าเอาเลขให้เขาละบ่เอาให้แล้วตัวใดอัน
ค่ะ
ข่อยเลยว่าอันเก่าหาพุ่นน่ะ
เก้าหา
หาสองก็บ่ให้เขาพุ่นว่า
ฮะ
ย่าบอกอะ
ยาบอก
ย่าว่า
ยาว่า
หอยยาหายเจ้าได้นี่ว่าบ่ใหายจุหนูหมด
เพิ่นว่ามึงเจ้าขี้เหนียว
เอา มาก
เอาใครจะมีนะครับ ค่าน้ำค่ากาแฟคาเฟ่ค่าลุงค่ายานะครับก็ทักมาหาแอดมินได้เด้อนะครับถ้าถือน้ำแม่ยง
น้องหยังก็แม่ลืมซื้อแม่ น้องหยังก็
กัปตัน
อ๋อ
ถ้าถือน้ำแม่ยงนะครับเนาะ
แม่น้องกับตันบ่ค่อยโซเซไปก็ได้
นะครับ
เดี๋ยวแม่ยงเพิ่นกำ
ต่อบุญต่อโชคนะครับ ต่อเงินต่อทอง
กำลังตั้งสมาธิอยู่เด้วยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
มาแล้วหันหน้ามาแล้ว
มาแล้วบาทเนี่ย อืม บอกยากผมเลย
ขอไหนนะขอไหนขอ
อืมลองบอกแล้ว
ขอบอกขอบอกญาติ
แม่แม่เฮ็ดหยังน่ะเคาะเคาะเฮ็ดหยัง
ขอขอบอกญา
เขาบอกคุณบ่แม่
อืม
เราอยู่ในเถียงเราบ่ได้ไปไสเด้
อืม
เฉพาะเรามาบอกเลขอยู่ในโอ่งในขันเนาะ
อืม
มองนั่นเด้คนนางนั่นอ่านอ่าน
อืม
นั่นน่ะ
อืม
ไม่หยังละบัดนี้ยายาตัว
อืม
งาผลัก
ยาสุกยาสุกพี่น้องเอาตัวที่สิสุกใส่ตัวใดตัวใดนี่มักตัวใด
แล้วเคาะปอกปอกปอกไม่เรียงบ่ทันเด
ห้าห้าแปดกับเจ็ดสี่
แม่เรียกว่าแม่ตัวใดแม่ผมก็บ่บ่เห็น
เอา
ขึ้นลีเนี่ยนะ
คือกัน
อันดิ
เอามาแม่
บ่แม่น
ตัวใดแม่ ผมเนี่ยบ่เห็นแม่
ข่อยมักบ่
ครับ
เลขมักนั่นคือ
ครับ
หาสาม
ห้าสาม
อืม
ห้าสาม
ห้าสาม
อ่าเขียนพิมพ์
ห้าสาม
FC สิได้เบิ่ง
ห้าแปดน้ำอยู่บ่แม่ห้าสามนี่
อือฮึ
ตักบ่มั่นใจอันนั้น
อืม
โอ้แต่มันใจ
ห้าสาม
แต่แม่มักหาสาม
หาสามเนาะ
มักหาสาม
ครับสามตัวได้แม่
เลขชอบห้าสาม FC ว่าตามมาสั่นนี่เพิ่นมาในไลฟ์
ห้าสาม
ห้า
สด
ตัวเด้แม่ห้าสาม
สาม
สามตัวแม่
สามตัวเอาเอาอะไรใส่ดีแม่
สามตัวจังเอ็ดตัวยังใส่
เอาตัวไหนใส่ดีแม่สามตัว
สามตัวสามตัว
เอาเจ็ดใส่ซะ
น่าน
นั่น
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามเอาพิมพ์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 เลย
เอาเลยแม่เอาเลย
เจ็ด
เอาอะไรใส่แม่
จะได้โชว์
สาม
บอกผมชัดๆนะแม่โตไหน
เอาเจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามเอาพี่
เจ็ด
ห้าสามพี่น้อง
น้องได้ครบกันเด้อเจ็ดห้าสามแล้วก็ห้าสามเป็นงวดที่หกนะครับ ถูกมาแล้วห้างวดติด งวดนี้เป็นงวดที่หกนะครับทุกคน
แต่ว่าเบอร์โทรแม่ยงพี่น้องขอมาพี่น้อง
มาแล้วครับ
เอาละมังเอา
นี่มาแล้ว
เบิ่งเอาพี่น้องเอาว่า ดูเอาดูเอา
ยุง
เอาคือว่าเห็นข่อยหัน
ผีนามาบอก
เอา
นิดนึงพ่อแม่ โอเค
แม่ยง
เห็นแล้วพี่น้อง
อูตัวนี้มันแต่ได้ออูตัวนี้
แม่เอาลง
หืม
อืม
เอาลงจักหน่อยแม่มันบังหน้า
ผีนา
ผมก็จะไปนอนน้ำอีเด้ออูน
ผีนามาบอก
เอาให้เห็นหน้าจักหน่อย
อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะตัวเลขของแม่ยง
แม่อาตาอาตำดงมันว่าให้เห็นหน้าแม่ยงเนี่ย
ครับได้แล้วครับ
ลุงบาทนอนประจำ
ครับ
เอ็น
เด้
แม่
เอ็นจังหน่อยเนี่ย
อครับเด้อ
ยงผีนา
อ่ะนี่ละ
โอเค
ย่ามาบอกนะครับ สรุปตัวเลขแนวทางนะครับเด้อจดเอาไว้เด้อเด็กบ่หลายโตนะครับสองโตห้าสามอย่าลืมไปกลับด้วยครับเด้อสามหานะครับสำหรับแนวทางสามโตเจ็ดห้าสามทอนี่เด้อครับ
เห็น
เด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
สาธุ สาธุ สาธ
ตัวเลขของแม่ยงนะคะ
ุ
ย้ำนิดนึงนะคะ FC สำหรับท่านไหน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม